สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่กินไม่มั่งไงเลยนะกินไม่เลือกเลยนะ
น้ำชาสายฟ้าเก้าเก้า สตรู
สตูดิโอและก็เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผมเพราะเรามีแขกรับเชิญนั่นเองนะครับผมจากช่อง
ปาปื้มพีเอเกมแอนด์มิวสิกครับผม
อ่าก็วันนี้ครับจะมาบอกข่าวดีนะครับผม บอกเลยนะข่าวนี้ ซีรีส์ใหม่กำลังจะออกนะครับผมเร็วๆนี้นะ ก็วันนี้นะแค่มาบอกตัวละครกันก่อนนั่นเองว่ามีใครกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม
นี่ ยังอยู่หลงนกเลย โอ้โหตัวบียัง
ตัวแรกเลยพระเอก
ตัวแรกเลยนะครับผมก็คือพระเอกของเรื่องนะ นั่นก็คือ
อาคิม
นะครับผมตามนั้น ตัวที่สอง น้ำชานั่นเองนะครับผมน้ำชาเจ้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่เคย พบความรักครั้งใหม่ของอาคิม
สาม แพทนั่นเองหรือเรียก สั้นสั้นว่าแฟนผมเองนะโอเค
น้องน้องสาวของอาคิม
แพทแฟนผมเองนะ นะผมโอเคตามนั้นแล้วก็ตัวที่สี่อืม เอาตัวคนดังมาแสดงนั่นก็คือ บันนี่ชาแนลนั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปติดตามช่องน้องเขาด้วยนะ ช่องน้องเขา นะผมมีผู้ติดตาม สามพัน แล้วนะ โอเค
โอเคมา เขาเลิกกันดีกว่า
อย่าเพิ่งตัวที่สี่ฮาน่านั่นเองนะครับผมอยู่ในอยู่ในสตูดิโอนี้ ที่ที่กับผมอยู่เนี่ย มันอยู่มันอยู่ แต่วันนี้ไอฮาน่าไปไหนก็ไม่รู้ มัน มันอาจจะไปเที่ยวละมั้ง อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ยะ ว้าว อ้าว แล้วเนื้อเรื่องอะ แป๊บหนึ่งอะ อ้าวแล้ว เนื้อเรื่องอะ ใครเล่า ใครเล่า อ่าแป๊บหนึ่งนะ เออ ระหว่างรออีกคนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเอ่อ โอเคทุกคนมาแล้ว
ต่อต่อต่อ
แล้วเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ สามสองหนึ่ง
โอเคครับมามาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ไม่รู้ เอ่อบทบทประพันธ์นะครับบทประพันธ์ก็คือ
คือไก่ล่ะ อย่าบอกนะว่าสตูดิโอฉันอะ
บทประพันธ์นะครับบทประพันธ์ก็คือ ดอกโบตันนะครับ
แล้วผู้เรียบเรียงอะ
ผู้เรียบเรียงก็เออเดี๋ยวจัดการเอาเอง
ผู้เรียบเรียงคือผมเองนะรับพิพัฒน์ดอกไม้หรือเรียกน้ำชาดอกไม้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ากับผมมีสองชื่ออยู่แล้วนะ ครับผมก็ประมาณนั้นนะแล้วก็เอ่อผู้สร้างเรื่องอะ
ก็คือเราอ่าปื้มปื้มนี่เองครับ
ครับผมปราบปลื้มครับเป็นผู้สร้างเรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมผู้คิดค้นล่ะ
ก็คือผม
อีกแล้วนะครับผมก็คือมันผู้ร่วมงานล่ะผู้ร่วมแต่งอ่ะ
ผู้ร่วมแต่งเออก็เออทีม
ทีมงาน
ก็
สายฟ้าเก้าเก้าเก้าอ่ะครับผมอ่ะทีมงานฮาน่าไอฮาน่ารวมรวมแกนด้วย
นะครับเออเรื่องที่ว่าเด็กที่จะมาก็คือเลือดมังกรตอนแรกนะครับใช่ไหม
ใช่ครับผม
เลือดมังกรตอนแรกนะครับ
เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ปื้มนั้นให้คำเตือนกับน้องๆนะครับผมว่าห้ามลอกเลียนแบบอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับผมไป
Let's go.
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนโอเค
ตอนนี้นะครับ ทุกคนนะครับ คำเตือนนะครับอย่าเอาไปลอกเลียนกันนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกันนะครับ อย่าเอาไปลอกเลียนกันนะ ปืนปืนมันคือปืนปลอมนะห้ามเอาไปเล่นเด็ดขาดเข้าใจไหม โอเค มันเป็นความรุนแรงที่สูงมาก โอเคมีแค่นี้ครับคำเตือน
ไอ้วุฒิอ่ะ
ใส่พุทธอ่ะ
ลองลองลองยาฮูยาฮูเสร็จแล้วก็พี่จะตัดคลิปอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคมา แล้วก็เอ่มมีอะไรอีกไหม
มีมีมี เอ่อเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นสตาร์ฟ้าลิขิตนะครับ ของความรักของทั้งสองนะครับ กำลังมา ทุกแก๊ง เรารวมทุกแก๊งเลยนะไม่ใช่รวมถึงแก๊งเรา
ใช่ทุกแก๊งเลยนะครับผมไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นแก๊งของกระผมเองแก๊งของปื้ม ซึ่งแก๊งของผมก็คือสตูดิโอแก๊งส่วนแก๊งของพี่ปื้ม กับผมไม่รู้นะว่าชื่อแก๊งอะไรแต่ แต่กับผมจะให้พี่ปื้มบอกชื่อแก๊งของพี่ปื้มละกันนะครับผมไป
แก๊งแก๊งใน ในละครเลือดมังกรนะครับจะเป็นแก๊งเขียวแดงนะครับ
เขียวแดง อ๋อโอเค รู้ละ โอเคต่อเลย อ่ะมีอะไรอีกไหมเนี่ย อ่ะมีอะไรอีกไหมเนี่ย
เริ่ม เร็วๆนี้จะเริ่มประมาณ เดี๋ยวบอกอีกว่าวันที่เท่าไหร่แล้วกัน จะเริ่มรับ ซีรีส์ พูดพูดเลยพูดเลย
เอ่อประกาศนะครับผมซีรีส์จะออกภายในวัน วันเสาร์ที่ วันเสาร์หน้านะครับผมโอเคนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมนัดวันที่
เออ
ยี่สิบสามเริ่มเปิดซีรีส์เลยนะครับ
ครับผม ฮะยี่สิบสามเฮ้ยวันจันทร์เฮ้ย
วันวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้นะครับจะลง
โอเคครับ ก็ อย่าลืมอย่าลืมนะครับผมที่จะติดตาม ติดตามซีรีส์ของกับผมกันได้เลยนะโอเค
เอออย่าลืมอวยพรวันเกิด ยี่สิบสามมิถุนายนนี้นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับอย่าลืมอวยพรกันเยอะๆนะ
โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะครับผมก็ จะต้องขอจบการ
ลงคลิปกันแล้วนะครับป้าปื้มต้อง ทำงานก่อนนะครับ
ครับผมบ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมนะครับผมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมกันด้วยนั่นเองนะครับผมก็
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับวันนี้นะก็ ต้องขอจบกันไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย